ขอแสงหน,นะะ่อยค่ะโอเคนี่นะคะมังก็หลังจากที่เฮ้ยไ,ไปนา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 ,นาอันนี้แล้วกับมาแลอ่ะอันนี้เราจะมาดูเรีแอคชั่นของยุคแปมนะคะซึ่งเป็นคู่ของมักเนลายในอ่าเขาเรียกว่าอะไรอะ่ะมักเนลายของกัสเซเวนนะคะจะเป็นยงไงดูกัดอ่ะอะอ่ะอ่ะอะอ่ะอะอะไปไปเถอะโอเคโอเคเอาไว้ okay. Okay. Oh เมื่อกี้มันไม่ตรงโอเค เดี๋ยวมันจะอ่าเดี๋ยวมันจะให้คุณชมดูในโทรศัพท์ม่อนแล้วเดี๋ยวมัอนจะดูในอาเรวาอะไรวะคอมนะคะโอเคหนึ่งสองเย้ตรงแล้วดูตา <c oughs> สามคลิปนะคะสามคลิปสามคลิปเฮ้ hey. แต่สิ่งที่จะมาขัดขวางเราคือโคตรคือที่จิิงมาอาจจะหล้วครั้งดึงเ้วยนะเซล วิดมันไม่ตรงอ่ะ <c ười> <c ười> You I was say, and play that blink I song. I'll be to death in Tucson all day. Okay. So baby, pull me closer in the back seat of your own. ย้ำอยู่แล้วค่ะยิ่งมาเจอวิดีโอแบบนี้ก็ทำใจไม่ได้สมีเราเกินไปโ <c oughs> okay. อะสต็อปก่อนนะ <c oughs> ได้ไปวิดีโอต่อไปฮะนาือบออย่าโฆษณานะมึงนั่นไงกูว่าแล้ว กดทันค่ะอืมอย่าเฟลนะขอร้องหน่อยทางม่คู่นี้นี่แบบ

ดังไปปวะมคิดเลยเบาหน่อยดี๋ยวไว้ดีสิพูดเองแ้วเดยวเฟลอีก้ h my ก o ดพยายามพูดเยอะดี๋ยวขื่อแบบอัะติดหรือัิเพลงเดี๋ยวน

เช็คเทวเช็คเทวโอ้โหต้องทำบุญเท่าไหร่ถึงจะได้เกิดเป็นพื้นห้องพื้นพื้นเวทีที่รุ่นยางเต้นจิตไหมที่อีกฉากคือ พื้นยังไม่เท่าหมาเอ๊ะแบมพี่แบมค่ะแบมพีื่องค่ะเรีพี่แบมไม่มมได้แล้เวเด็ดเลยพี่กันหล่อเึินเยอะเลยไม่เหมือนตอนเดย์แรกๆตอนตอนเดย์แรกๆ,น,กๆนี้ เรื่องจริงมุงมิงคือมากโหดว่ะเาไม่ได้เป็นใครขับมาแต่พี่เคอเดย์แรกๆเว้ยวันเพิ่งมาเป็นเมื่อสองเดือนที่แล้วเองคือแบบไม่คิดไม่เคยคิดว่าจะต้องมาเป็นติงเกาหลีตั้งแต่อมาแล้ว ไม่รู้ทำไม่ต้องอีกเหรอใช่ไหมไม่ได้หรอกซุเปเะอรเรื่องใหกเจริด,ออด,ดูนะใจยันยันไม่ได้ผม่ไม่เป็นแต่บอกว่าเดี๋ยวกนันโอ้มายก็สิคิวนี้โ oh อ้มายก็หลายรอบมาก เพื่อนๆบอกให้ฟังต้องคอยระวังคนเจ้าชู้จิหนูได้ยินมากระจุกกัะแลอะฮึ่มแ้าเพลงนี้ไงอ้ก็มีชีวิตแค่ว่าเค

เราทำคลิปเลยงคนเห

มีคัลเซนต์ีกกันมากเลยนะก่อนเดทนะั่นตอนตอนเดทหลังเดแบบพี่แบมเขาจะอยู่แต่กับพี่มาใช่ไหมตัวติดกันตลอดแต่พอมาหลังๆเนี้ยพี่แบมมาตัวติดพี่อยู่มากอยู่กับอปป้าต้องเลี้ยงอปป้าเลี้ยพิมได้มันไม่ชินฉันมาก็จะเรียกแบบ ตุ๊บาก็จะเล่นแบบมิเทียมมิวเทียมแบมแบมนี่ออกสือจะต้องได้แบบสุภาพหน่อยป้าเดี๋ยวดราม่าเดมีดราม่าไม่ได้โอเคจบแล้วจบ,ล painful. จบแล้วจริงๆจบแล้วจร <sh> <t> ิงๆเดี๋ยว ถ้าใครชอบก็กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์นะคะเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวจะมาทำยุคแบมไปแล้วน่าจะต้องมีมาเป็มแจ็คแบมแจ็คแจ่อาบีเนียยุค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 อะไรวะยุคจีนเออยุคเนี่ยยุคเนี่ยจะไาละไปอือค่ะไปไปค่ะ 哎。